ยโยวันดีครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับเป็นการจําลองกระทืบแอดมินนะครนะับแล้วก็คือคลิปนี้เนี่ยผมกับคิงออฟดูโอเนี่ยได้ไปกระทืบแอดมินในเกมมาครับผมแนละ้วก็ไปเจอแอดมินในเซิร์ฟปกตินะครับนะก็เลยเจอโดยบังเอิญผมต้องบอกเลยว่าแอดมินเนี่ยอึดมากครับผมนะเออก็ซึ่งผมก็ไม่ได้ยศยูทูบเบอร์ในเออฉา,ายาในเกมนนะครับผมยังไม่ได้เนาะเพราะว่านอกจากแอดมินเขาไม่ได้ให้ไว้ก็มไม่ไรับนะก็รับชมคลิปนี้อย่าง เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะอ่ะก็ไปรับชมคลิปนดั้นเลยครับผม นร้านนี้ก็หมดจาดไปลู้ก็ไม่กกไมีใช้เที่ยวสุมาลีก็ไม่มีให้สุ่มทำยังไ,ไงดีครับมมงั้นผมขอแนะนำร้านมาลุช็อปนะครับผมนะร้านเป็นร้านเตยสี่ระบบกลุ่มนะครับผมนะแล้วก็มีบริการกดเกม่าร์้ในบลูฟูแล้วก็รับกดถาวรด้วยนะครับผมนะแต่ก็ยังมีรับกดเกี่ยมในราคาที่คุ้มเลยแต่ครับผมนะถ้าใครสนใจใช้แล้วก็ดีดาด้เลยนะครับร้านมาลุช็อปนะครับผมคุณกำลังมองหาร้านลาฟาร์มโลบหรอครับผมมีร้านแนะนำนะครับผมก็คือร้านอีดิทเมือนช็อปนอนัน่เองถูกไหมร้านลาฟาร์ม เราบอกหลากหลายแม้ว่าจะเป็นแมปบ็อกฟูดมาซิตี้บกคูโนจิงทีแล้วกเดเตมพาแมปบ็อกฟูดแล้วมียังมีกดเ็ดแมปบองสไตล์ด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่เฟซบุ๊กเ้วเซอคำว่าอิดหมือนคุณจะเจอแลนโลโก้สีเหลืองอยู่ที่ห้านะฆังปีนะครับจากนั้นกดที่ปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลยนะครับและทางอระเทศจะมีรหัสสุดของแมปบ็อกฟูดมาจำหน่ายด้วยมตอนเย็นของทุกวันเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑบบางทีจะจนนี่นเนมเวาอขายนะเพียบด้วยนะครับนะผก้ชมบมกเลยว่า อ่าก็เป็นร้านที่รับลเออสตาทาาดิเฟนเลนะครับแล้วก็มีบริการรับผบริทาวรแบ็กฟูดเถึงเาแล้วก็บริการรับเกิภาสาวราแบ็กฟู้ดเถึงเด้วยนะครับการใช้บริการเนี่ยร้านมีช็ชอปนะครับอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้าคุณกำลังหาละฟังอยู่ก็ผมแนะนำร้านฮาร์ทิงช็อปนะครับผมนะเป็นร้านที่มีบริการรับสมุนตื่นบล็กฟูดนะครับแล้วก็บริการเือเสตาด้วยนะผมนะในห้องทาร์ตาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีบริการขายอาหารบ เ็นนะครับแลวก็ยังมีรับกทเกมพาแบบต่างๆยว่าจะเป็นบ็อกฟูลและออสตาครับนะมีทั้งกดเพออสตาแลวก็รับของาาวในบ็อกฟูลและเกมพาต่างๆบด้วยนะครับใครสนใจรการนผมจะให้ลิงไว้ใตคลิปนะครับผม่อนในนุ๊กอยากแข่งันหราเราม่แนะนำนะร้นคิวช็อปอีกเ้านรับของิาาวรับกดเกมพาตาที่เป็นเพนสเาแลวก็รับกดเกมพา์บ็อกฟูลวของงานแล้าถึงาม้นะรับตาม้วยนของาน

อดีๆดีๆล้วีลอันี่ล็อองล่อกลอกล็อลอได้แม้ได้ไได้ไเลยไม่นุอ้โงด้่อมตอน้ไม่ได้มไไม่ได้กมันอยู่สูงไ้อัี้อันี้อันนี้อดตมย่นแ้วแล้วต่อยต่อย้นต่้่ขา่ขา่ต่อยม่ว่อย

เอาไปช่วแมงละไอ้เหี้ยเอาลงน้าสิเอางเาหายคุณไม่เออเกมเลยที่นี่คุณน่กอยู่ห้องอื่นกันไอ้บุผิดน่นตะลึงเปิด้าันท้าันน้อนดีวันเออเดเออเออเเ we alive. We would go out. We were so loud. We were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless. We were fearless. We were reckless. We were reckless. Time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was live. Staying out It's too late now, I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be. Okay.